ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาคลิปนี้มื้อนี้ก็จะ
อยู่ใส่เออใส่ละ
พามาดู เพาะกบ ลูกอ๊อดเด้อค่ะ บังเอิญว่าเราเอาพ่อแม่มันมาเลี้ยง
ลูกอ๊อดเอาใส่พี่
มันบัดออกไข่ค่ะ ตอนฝนตกฟ้าฮ้องแรงๆนี่ไข่
กองเอเล่
นี่คือไข่ของกบ
ตักเทลงเลย
บังเอิญเราก็เลยต้องเลี้ยงเบิ่งค่ะ เราบ่เคยเห็นเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งกันเด้อค่ะว่า เป็นยังไง
เฮามาเบิ่งลูกอ๊อด
ค่ะนี่คืออีกบ่อ
ลูกกบลูกฮวก อายุแค่2 มื้อ มื้อวานไปออกไข่เอง มื้อวานเพิ่งออกไข่ มื้อนี้เป็นโตแล้ว เห็นไหมนะ เนี่ยไข่ ดิ้นนะอะไร เนี่ยไข่ที่มันออกมา เขาจับ พ่อแม่มันออกแล้ว เดี๋ยวมันกินลูกมัน เห็นบ่ทุกคนนี่คือลูกอ๊อด ลูกฮวกบ้านเฮาเด้นี่ จากเมื่อวานที่มันออกไข่ ใช้เวลาแค่มื้อเดียว
ค่ะลูกอ๊อดบ่อนี้ก็คืออีกบ่อหนึ่งเลยค่ะ คนละบ่อกับไอ้เมื่อกี้ เราตักไข่มันออกมาจาก โอ่งจากแอ่งที่พ่อแม่มันอยู่อะค่ะ แยกออกมาไว้ในกะละมังอนุบาลมันก่อนค่ะ เดี๋ยวอีกต่อมา เนี่ยมื้อต่อมา
อ๋อเห็นกันบ่ทุกคนนี่คือ ลูกฮวก
แค่มื้อเดียวผ่านไปคืนเดียวออกเป็นโต
มีหาง มีหูพร้อม เขาเอิ้นหูหรือเอิ้นหยังวะ มันช่วยในการว่ายน้ำ
ย้ำเด้อค่ะว่าเราเคย เห็นเป็นเทื่อแรก ครั้งแรกในชีวิต ที่เคยเห็นแบบนี้ ที่ไข่กบฟักออกเป็นตัวนะคะ
ลูกฮวกอายุ 3 วัน อายุ 3 วัน อย่างหลายเดะนี่ บ่แม่นน้อยๆเดะ มาตักเอาแต่ไข่มันออกมาจากพ่อแม่ที่ฟักไข่ออกมา เยอะอยู่นะ โน่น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  เห็นบ่ ว่ามันจะมีครีบอะไรออกมาจาก ข้างๆมันมีครีบ กบมีครีบเหรอ ครีบช่วยว่ายน้ำเหรอ ช่วยพยุงตัวตอนเด็กๆอะ ดูมีหาง ลูกอ๊อด ลูกอ๊อดอายุ 3 วัน อ๋อ เยอะแยะเลย ดูตัวนี้มีครีบ ช่วยในการพยุงตัวในการว่ายน้ำ
ค่ะ อันนี้ก็คืออีกบ่อหนึ่งเด้อค่ะ บ่อหนึ่งบ่อนี้รู้สึกว่าจะ ออกก่อนเพื่อน เหมือนจะตัวใหญ่ๆ อายุมันแค่3วันเอง ค่ะ เราก็จะ จบคลิปนี้คลิปแรก ลูกอ๊อด ไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วต่อไปคลิปต่อไปเราก็จะหาอิหยังมาให้เบิ่งเรื่อยๆ เกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยค่ะ ว่าแถวหมู่บ้านเรามีอะไรมั่ง เลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ อะไรแบบนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะนำเสนออีกเทื่อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ